สำคัญสุดของโลกวันนี้คือ
สิ่งแวดล้อม
ซึ่งกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมของไทยเราทำเต็มที่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
<laughs> และเราจะทำให้บรรลุเป้าหมายจงได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
<laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ชัดเจนอยู่แล้วครับนะนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นการจัดการการบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นสิ่งที่ละเอียดมากกว่าหลายๆอย่าง เป็นสิ่งที่อยู่กับสิ่งแวดล้อมที่บางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้ ถึงแม้เราจะมีเทคโนโลยีในการพยากรณ์นะครับ ท่านจะเห็นว่าโอเคอาจจะพยากรณ์ถูกต้องสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่าลืมนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่พยากรณ์ไม่ถูกอาจจะสร้างความสูญเสียให้มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่ามันไม่มีอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนอย่างเราบอกว่าลานิญญามาปีนี้เราก็ดีใจว่าลานิญญามาฝนน่าจะเยอะ แต่ปรากฏว่าอาจจะเยอะครับ แต่เยอะไปปี ไม่ได้เยอะช่วงนี้นะ มันก็มีปัญหาในการที่เราบริหารจัดการเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นในการพยากรณ์ต่างๆ เราก็สามารถเอามาดูและควบคู่กับการทำงานแต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องติดตาม และก็พัฒนาเทคโนโลยีของเราเนี่ยให้ทันนะครับ เพื่ออัตราความเสี่ยงจะได้น้อยที่สุดนะครับ และสิ่งต่างๆนี้ครับ ผมว่ามันจะส่งถ่ายไปสู่รุ่นหลังๆ ต่อจากเรานะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมในวันนี้เป็นกิจกรรมที่ผม ผมดีใจนะครับที่สผ.ได้จัดงาน ห้าสิบ ปี ทำงานมา ห้าสิบ ปี และรู้ว่าณวันนี้สผ.จะเดินในทิศทางไหน และจะต้องมีพัฒนาการอย่างไรบ้างนะครับ ผมว่าแค่ความรู้สึกตรงนี้แหละครับ มันก็สามารถต่อสังคมสร้างความมั่นใจให้กับสังคมได้ว่าสำนักงานนี้เนี่ยจะเดินหน้าอย่างมีคุณภาพนะ ทำงานด้วยความเป็นธรรมนะ และทำงานด้วยความรวดเร็วนะ เพราะฉะนั้นความมั่นใจตรงนี้มันก็จะเป็นหลักให้กับทั้งในภาคในส่วนของสังคมคือพี่น้องประชาชน ทั้งในส่วนของภาคเศรษฐกิจก็คือนักธุรกิจผู้ประกอบการต่างๆนะครับ สิ่งต่างๆนี้ผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของสผ.นะครับ แล้วก็ขอให้กำลังใจกับทุกๆคนนะ ให้กำลังใจกับท่านเลขาท่านใหม่ หวังว่าไฟแรงๆของท่านนะครับ จะช่วยพาสผ.เดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วนะ ขอให้วิ่งแล้วกันนะครับ อย่าเดินทอดน่องนะครับ ในการพัฒนานะครับ ก็ยินดีกับท่านด้วยนะครับ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งท่านจะนำองค์กรแห่งนี้เนี่ยไปสู่ความสำเร็จ นำพาชื่อเสียง และก็ความเชื่อมั่นมาสู่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของพวกเรานะครับ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วครับ ผมขอเปิดงานวันคล้ายวันสถาปนา ห้าสิบ ปี สผ.ก้าวต่อไปเพื่ออนาคตไทยที่ยั่งยืนครับ และ ขอให้การจัดงานในวันนี้สำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ผู้จัดงานตั้งใจไว้ทุกประการครับ รวมทั้ง เป็นแรงบันดาลใจที่ดีแก่ผู้เข้าร่วมงานทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับ
ขอกราบขอบพระคุณ ท่านรองผู้
ก็วันนี้เป็นวันครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับของสผ.ที่ได้ทำงานมาตั้งแต่อยู่กระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้เนี่ยมาอยู่กับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการดูแลให้คำปรึกษาในด้านสิ่งแวดล้อมนะครับให้กับทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน และวันนี้เนี่ยเรา ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีก้าวสู่ปีที่ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยเราก็จะมีการดำเนินการในส่วนของการพัฒนาเทคโนโลยีนะครับการดูดูเรื่องของความรวดเร็วในการให้บริการในการที่จะให้คำปรึกษาสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับก็จะเป็นการก้าวเข้าสู่ปีที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับอย่างที่เราอยากจะเห็นการพัฒนาการที่ดี ครับ
เป้าหมายที่อยากจะให้สผเดินไปนี่มีการวางแผนยังไงบ้างคะสำหรับในอนาคต
ก็สผ.ต้องเป็นหน่วยงานที่จะต้องให้คำปรึกษาด้าน สิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็สามารถที่จะให้คำปรึกษาด้วยความรวดเร็ว ตรงนี้ครับเป็นเป้าหมายที่เราดำเนินการเพราะว่าผมคิดว่าถ้าเราสามารถให้คำปรึกษาที่รวดเร็วได้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับทั้งในส่วนของภาครัฐภาคเอกชนภาคธุรกิจนะภาคสังคมทั้งหมดนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องพัฒนาเทคโนโลยีนะครับให้มันมีความทันสมัยพัฒนาบุคลากรของเรานะครับให้ก้าวทันเทคโนโลยีสามารถที่จะก้าวไปพร้อมกับเทคโนโลยีได้ถ้าเราทำไปพร้อมๆกันอย่างนี้ครับมาตรฐานในการที่เราจะให้คำรับรองด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะมีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นครับ
มีอะไรที่ยังต้องปรับปรุงเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ก็เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยครับที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นเราต้องก้าวก้าวให้ทันเทคโนโลยีนะครับเพราะไม่อย่างนั้นถ้าถ้าเราก้าวไม่ทันปุ๊บเนี่ยบางครั้งเนี่ยการความเชื่อถือความเชื่อมั่นของของผู้ประกอบการหรือหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็จะมีน้อยนะครับ แล้วก็บุคลากรสองอย่างนะครับผมคิดว่าเราต้องพัฒนาไปควบคู่กันครับเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญครับ
รัฐมนตรีครับถาม เอ อี ไอ นิดหนึ่งว่าอาจจะมองถูกมองว่า ถูกวิพากษ์วิจารณ์ เอ อี ไอ เรานะพัฒนาไป
อี ไอ เอ ไหม
อี ไอ โทษ
ผมว่าเอางี้ครับผมมั่นใจว่า อี ไอ เอ ของเรามีมาตรฐานนะเรามีผู้เชี่ยวชาญผู้ดำเนินการผู้ทรงคุณวุฒิเฉพาะด้านเลยเรามาดำเนินการนะครับผมคิดว่านี่คือสิ่งที่ผมบอกว่าถ้าเราสามารถที่จะพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นไปให้ควบคู่กันได้เนี่ยมันเราสิ่งที่เราจะได้คือความแม่นยำกับความรวดเร็วนะผมยืนยันเลยนะครับว่า อี ไอ เอ ของเราเนี่ยมีมาตรฐานแล้วก็เป็นธรรมนะ วันนี้เนี่ยเราพยายามปรับปรุงเรื่องของระยะเวลาให้มีความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับผมผมรับรองได้เลยว่ามาตรฐานเราไม่น้อยกว่าประเทศอื่นๆครับ
สิ่งแวดล้อมเราต้องถนอมกันนะน้องพี่ชีวิตจะดี สิ่งแวดล้อมนี้ต้องดีด้วยนะสิ่งแวดล้อมนี้ต้องดีด้วยนะ <laughs> นี่คือสิ่งที่
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ
<laughs> เราจะทำให้โลกนี้ดีจงได้ใช่ไหมครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอา ขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง